ค่ะกลับมาพบกับช่วงที่ 2 ของรายการนะคะ วันนี้เรามีภาพของบ้านตัวอย่างที่เรียกได้ว่าจัดฮวงจุ้ยผิดๆนะคะ ซึ่งทำให้เกิดผลเสียมากเลย เห็นบอกว่าเรียกว่าบ้านผ่าท้องเหรอคะอาจารย์
คือมันไม่เชิงลักษณะอย่างนั้น เพียงแต่ลักษณะต่างๆเนี่ยที่เรียนให้ท่านผู้ชมทราบว่า สิ่งใดก็แล้วแต่ที่เป็นการผิดในลักษณะของฮวงจุ้ย เราสมควรที่จะแก้ไขและมีการสังเกตว่า ทำไมความเป็นอยู่ภายในบ้านของเราถึงได้เกิดปัญหาซ้ำแล้วซ้ำอีก
อาจจะรู้สึกอึมครึมรู้สึกแปลกๆนะคะ
นะครับ ใช่ ถ้าบ้านดีเนี่ยนะครับมันไม่ส่งผลเสียความเป็นอยู่นะครับก็ราบรื่นแต่ถ้าบ้านเนี่ยนะครับมันมีการผิดปกติหรือชัยภูมิภายในหรือแม้แต่ชัยภูมิภายนอกมันก็ส่งผลในการที่จะบั่นทอนสภาพของความเป็นอยู่
ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นนะฮะดังนั้นเราไปชมภาพกันก่อนนะครับเสร็จแล้วค่อยมาให้ความรู้ดีกว่านะครับอย่าว่าวิพากษ์วิจารณ์เลยเพราะว่า
ค่ะ
อะไรก็แล้วแต่นะครับความรู้เนี่ยนะครับเราจะได้จากบ้านนะครับบ้านเป็นครูในฐานะที่อาจารย์เป็นผู้ศึกษาวิชาฮวงจุ้ยรุ่นหลังๆนะครับก็ไม่ใช่ว่าเป็นถึงรุ่นปรมาจารย์ท่านปรมาจารย์ท่านเสียชีวิตหมดแล้วนะครับมีแต่ผู้ที่ศึกษารุ่นหลังๆเราก็เลยไม่รู้ว่าใครเก่งหรือไม่เก่งแต่เก่งไม่เก่งต้องขึ้นอยู่กับประสบการณ์และต้องมีคุณธรรมและจริยธรรมที่ดีนะครับไปชมบ้านหลังนี้กันก่อนนะครับ
ค่ะ
บ้านหลังนี้อยู่แถว
เห็นบอกว่ามีเรื่องหลอนๆด้วยมีคนเจอผีด้วยนะคะ
ใช่ คือเจ้าของบ้านท่านสามารถที่จะเห็นนะครับเขาเรียกสัมภเวสีดีกว่านะครับอย่าเรียกว่าผีเลยสิ่งหนึ่งที่นะครับเป็น มนุษย์เนี่ยไม่สามารถมองเห็นแต่ถ้าคนมองเห็นได้นะครับเขาเรียกว่าสัมภเวสีชอบกอดไว้ที่เสา ในเสาบ้าน
ฟังดูน่ากลัว
อาจารย์เลยมาวิเคราะห์นะครับตรงนี้เป็นทางสามแพร่ง
ค่ะ
อาคารหลังนี้นะครับเป็นทาวน์เฮาส์ชั้นเดียวเมื่อปีที่แล้วโดนน้องน้ำเล่นงานเนี่ยนะครับจนโอ้โห
กี่เมตรคะอาจารย์
นะครับเมตรหนึ่งเนี่ยนะครับก็ย่ำแย่ละนะฮะแต่ปีนี้ไม่ต้องกลัวน้องน้ำเนี่ยโดนสกัดกั้นไว้หมดแล้วครับนะฮะเห็นเงาสีน้ำตาลน้ำตาลตรงนั้นไหมฮะนะมันสูงขนาดนั้นเกือบถึงขอบหน้าต่าง
ค่ะ โอ้
อาคารหลังนี้นะครับเป็นทาวน์เฮาส์ชั้นเดียว2หลังติดกันที่ลูกศรพุ่งมาตรงนี้ก็คือตรงกับทางสามแพร่ง
สามแพร่งอีกแล้วนะคะ
ทางสามแพร่งเขาเรียกว่าทางผีผ่านทางผีผ่านผีมันชอบผ่านนะครับ แต่ถ้าบ้านของคุณมีพลังงาน 100% หรือที่เขาบอกว่ามีพลังงานของมังกร
จะกันได้
คื
ใช่ไหมคะ
อเขาเรียกว่าทางสามแพร่งเท่ากับว่าพุ่งเข้ามาเป็นลาภผล แต่ทางนี้ทางนั้นท่านที่ไม่ได้ศึกษาวิชาดาวเหินกับอาจารย์มงคลก็เลยไม่รู้ว่าบ้านหลังไหนที่ส่งผลในทางที่ดีถ้าตรงกับทางสามแพร่งนะครับเสร็จแล้วเราใช้เข็มทิศหรือว่าหลัวผานหรือว่าหลอกแกนะครับเนี่ยในการวัดพลังทิศทางเพื่อหาองศาในการที่จะทำการเหินดาวนะครับเหินดาวเพื่อหาตำแหน่งจุดที่เป็นโชคลาภและจุดที่เป็นความมั่นคงนะฮะเนี่ยเสร็จแล้ววันนั้นอาจารย์ใช้กล้องที่อยู่ตรงคอเห็นไหมฮะเนี่ยกล้องเข็มทิศตัวนี้เป็นของสวีเดน
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ
วัดแนวระนาบของด้านข้างนะครับต้องยืน ตรงบริเวณหน้าบ้านให้ถอยไปห่างหน่อย
คือเราต้องรู้จุดที่จะวัดด้วยใช่ไหมคะ
ใช่แต่การทำงานทำคนเดียวเนี่ยนะครับมันก็ค่อนข้างลำบากเพราะว่าไม่มีคนช่วยถ่ายรูปให้นะฮะ
อ๋อวันนั้นไม่มีทีมงานไปด้วยใช่
คืออาจารย์เดินทางคนเดียวเพราะว่ามันจะได้ไม่เกะกะนะครับเห็นไหมฮะเนี่ย ห้องแรกเนี่ยที่เขาไว้จอดรถเสร็จแล้วท่านเข้าทางประตูด้านนี้เห็นไหมครับที่เลยลูกศรไปหน่อยซึ่งไปตรงกับประตูห้องนู้นเนี่ยนะครับก็เลยกลายเป็นว่าบ้านเนี่ยนะครับมันผ่ากึ่งกลางก็หมายถึงว่าทะลุกันก็จะทำให้คนในบ้านเนี่ยมีอาการเจ็บป่วยเกี่ยวเรื่องช่องท้อง
ค่ะ อืมอันนี้เป็นที่มาของเรียกว่าบ้าน่ผ่าท้องนะคะ
ใช นะครับเสร็จแล้วไม้กวาดเนี่ยไม่ใช่ต้นไม้โทษทีมองเป็นไม้กวาดได้ไงนะครับต้นไม้มีลักษณะเนี่ยเหมือนซี่ไม้กวาด
ต้นไม้ ค่ะ
ถ้านะครับถ้ามันโตหรือต้นปาล์มอะไรก็แล้วแต่ ไปถูกในส่วนที่เป็นหลังคามันเปรียบเสมือนว่าเป็นการกวาดทรัพย์ทำให้ผู้ที่พักอาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้นะครับทรัพย์สินเข้ามาใช่ทรัพย์จางนะครับ
ซับจาง เข้ามาทีไรก็ออกไปอย่างรวดเร็วอย่างนี้ใช่ไหมคะ
โดนกวาดออกหมด นะฮะเนี่ยบ้านของห้องแรกนะครับตอนแรกท่านอยู่ห้องนี้เสร็จแล้วไปซื้อเพิ่มอีกห้องหนึ่งตอนแรกอยู่ห้องเดิมก็ดีพอมาซื้อห้องที่2ทุบกำแพงออกเดี๋ยวท่านไปดูต่อไปในรูปต่อไปนะฮะ เห็นไหมครับในส่วนเนี่ยพื้นที่ห้องที่2อาจารย์ให้ทำเป็นประตูอยู่ใกล้กับประตูเหล็กด้านสีแดงๆตรงนี้ นะครับทำเป็นประตูหน้าบ้านหรือประตูหลัก นะฮะเพราะตำแหน่งดาวเนี่ยได้ถูกบังคับว่าในหลักของวิชาฮวงจุ้ยดาวเหินหรือวิชา8ทิศ8ปฏิกิริยาวันนี้จะเอา8ทิศเข้ามาพูดนะครับว่าตำแหน่งนี้คือตำแหน่งของหมอเทพ และตำแหน่งของประธานเปิดตำแหน่งนะครับประตูในตำแหน่งที่ดีของชาวรหัสราศีนั้นๆถือว่าเป็นการส่งเสริมเกี่ยวกับเรื่องโชคลาภอำนาจวาสนาบารมี
ค่ะ แล้วไม่ทราบว่าเจ้าของบ้านนี่ราศีอะไรอะคะอาจารย์
รหัส2ครับเสร็จแล้วเห็นประตูตรงนี้ไหมครับบานตรงนี้เป็นประตูเล็กนะครับเขาเข้าจากข้างนู้นเสร็จแล้วทะลุมาข้างนี้ไม่มีการปิดเลยเห็นไหมฮะบานนี้ตรงกับบานนู้น
ค่ะ อืม ค่ะ
สังเกตเสร็จแล้วเสาต้นนี้ละฮะที่เห็นผีไม่ใช่สัมภเวสีขออภัยนะครับ
ค่ะ
ท่านก็เลยเอาท้าวเวสสุวรรณมาแปะไว้
อืมแล้วท้าวเวสสุวรรณท่านคุ้มครองไหมคะ
นะ ท้าวเวสสุวรรณท่านเป็นหัวหน้าผีหรือหัวหน้าสัมภเวสี
อ๋อ ค่ะ
นะครับในหลักของศาสนาพุทธนะครับก็เลยเอายันตรงนี้มาปิดแต่ทีนี้อาจารย์บอกว่าทำตู้สบายหนึ่งเนี่ยนะครับ เป็นการลักษณะปิดบังคือทำเป็นตู้หนังสือก็ได้เถิบมาทางด้านลูกศรวิ่งมาสัก1 เมตรนะครับสภาพของเสาที่มันทิ่ม ทะลุทะลวงนะครับอยู่ตรงจุดศูนย์กลางเนี่ยเขาบอกว่าจุดไท่จีเนี่ยถ้ามันมีเสาเท่ากับทะลุทะลวงหัวใจนะเขาบอกว่าในตำแหน่งจุดสวรรค์นะครับต้องเปิดโล่งเปิดโล่งทีนี้อย่าไปตัดเสานะครับถ้าคุณตัดเสาบ้านคุณล้มลงมาทำตู้สบายหนึ่งเห็นไหมฮะเนี่ยข้างทางขวามือก็ได้
ค่ะ อืม ค่ะ
ทำเป็นตู้สี่เหลี่ยมแล้วคุมเสาไว้
อืม
สภาพเสาก็หายไป
ถ้าไปตัดเสานี่กลัวว่าเดี๋ยวสัมภเวสีโกรธหรือเปล่าอาจารย์
ใช่ บาง คือแดนณแห่งนี้นะครับแถวดอนเมืองเนี่ยสมัยก่อนเป็นชัยภูมิในการที่จะรบรากันนะฮะสมัยเมื่อหลายร้อยปีก่อนมีทั้งมอญทั้งพม่า
เขาได้เล่าให้ฟังไหมคะว่าลักษณะที่เขามานี่เป็นยังไงคือกอดเสาอย่างเงี้ยเหรอคะผู้หญิงผู้ชายคะอาจารย์
คือ ผู้หญิง
ผู้หญิงด้วย
ครับผู้หญิงนะครับเสร็จแล้วเจ้าของบ้านเนี่ยท่านก็มี
ค่ะ
ญาณสัมผัสบาง
Six Sense
อย่าง sixth sense
Six Sense นะคะสัมผัสที่ 6
เสร็จแล้วอาจารย์พอไปถึงสถานที่อาจารย์ก็รู้พอที่จะรู้นะครับว่าสถานที่ตรงนี้นะครับเขาเรียกว่าดอนเมืองแล้วก็มีการอพยพนะฮะของชาวลาวและชาวลาวพวนหรือชาวมอญเนี่ยอยู่บริเวณแห่งนี้เป็นจำนวนมากเสร็จแล้วบางครั้งเนี่ยนะครับคนเราเนี่ยที่เดินทางไกลๆก็อาจจะมีการเจ็บป่วยและอาจจะมีการเสียชีวิตแต่นะครับแต่ถ้าเราให้การ
ค่ะ
บูชาเขาหรือว่าไม่ยึดถือสิทธิ์เป็นเจ้าของขอแค่มาอาศัยเพื่อทำมาหากินและอยู่อาศัยเราคารวะเขารับรองดีแน่
อืม
แล้วห้องนอนนี้ต้องย้ายจากห้องขวามือมาอยู่ห้องนี้นะครับเพราะห้องนี้คือตำแหน่งของความรุ่งเรือง
ค่ะ
แล้วก็ท่านเจ้าของบ้านเกิดปีชวด
อืม
ปีชวดเวลามองไปทางราวเสื้อผ้าตรงนั้นด้านนั้นคือทิศเหนือนะครับท่านนอนอยู่ข้างนี้หันศีรษะมาทางทิศเหนือแต่มาชนกับประตูนะครับมาพิงกับประตูถือว่านอนและเห็นแก่ตัว
ค่ะ ก็ไม่ดีอีกเหมือนกัน
คือแนวกระแสที่รับนะครับจากประตูพุ่งเข้าไปสู่ตรงราวเสื้อผ้าตรงนั้นน่ะเขาเรียกว่านะครับเป็นจุดซับหรือพลังกระแสที่มันจะวิ่งเป็นมุมทะแยงเข้าไป นะฮะเสร็จแล้วถ้าคุณนอนตำแหน่งนั้นเนี่ยถือว่า จะเกิดเกี่ยวกับเรื่องโชคลาภ แล้วก็คุณธนิดาเนี่ยโทรมาบอกอาจารย์ย้ายไปห้องนี้เนี่ยเงินเข้าดีจังเลยแต่ทำไมเนี่ยนะเครื่องไฟฟ้ามันเสียอยู่เรื่อย
ค่ะ มันมีพลังงานเหรอคะ
ผมบอกว่าไป ก็คือว่าบางครั้งเนี่ยนะไปทำบุญหน่อยได้เงินมาแล้วไปซื้อหลอดไฟถวายพระสงฆ์เดี๋ยวมันก็หายหรือเติมน้ำมันตะเกียงนะฮะอันนี้ห้องของนะครับสามีท่าน
อืม โอ้อันนี้นี่ยังไงคะอาจารย์ที่มาที่ไปทำไมเขาถึงแปะไว้เต็มเลย
เนี่ย ห้องสามีท่าน ท่านชอบนะครับ ชอบ นำลอตเตอรี่นะฮะเอามาแปะให้เป็นลวดลายก็เลยถ่ายมาให้ท่าน
นี่ตั้งใจแปะให้เป็นรูปด้วยนะคะ
เป็นรูปวงกลมก็คือมันเป็นศิลปะอย่างหนึ่งนะฮะเป็นการเตือนจิตใจว่าของเล่นไม่ใช่ของจริงเพราะฉะนั้นอย่าไปมัวเมาเกี่ยวเรื่องการพนันแต่สามีท่านไม่ใช่เป็นนักเล่นนะครับท่านเก็บเก็บเก็บมาแล้วก็เอามาแปะแปะแปะไว้ที่ผนังคือไม่ต้องไปซื้อวอลเปเปอร์นะฮะไอ้อย่างนี้ถามว่ามีผลเสียทางฮวงจุ้ยไหม
ค่ะ ค่ะมีไหมคะอาจารย์
มันก็ไม่มีนะครับเพราะว่าสีเนี่ยในหลักของเบญจธาตุมันมี5สีนะครับมีสีขาวสีแดงสีเขียว
ค่ะ
นะสีครีมน้ำเงิน
อันนี้ครบทุกสี
ใช่ดีกว่ามีหลุมฝ้าอยู่บนหัว บนเพดานหรือมีคานอันนี้ถือว่านะครับเป็น จิตรกรรมชนิดหนึ่งละกันแต่
จิตรกรรมบนฝาผนังนะคะ
ใช่แต่รูปพระปิยะเนี่ยควรจะตั้งสูง
สูงกว่านี้ใช่ไหมคะ
นะครับสูงแล้วก็มาอยู่ตรงตำแหน่งที่ถูกต้องไม่ใช่ไปไว้ตรงนี้แล้วเอาหมวกอะไรก็ไม่รู้ไปไว้อยู่เหนือท่าน
ค่ะอย่างนี้ก็น่าจะเกิดผลเสียใช่ไหมคะอาจารย์นี้
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ใช่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ควรอยู่ที่เหนือเกล้าเหนือกระหม่อมนะครับเพราะพ่อปิยะเนี่ยเป็น